ขุดหลุมอั่นเฮ็ดหลุมดินไว้พะนะเพิ่นว่า มาเบิ่งนามื้อวานเห็นน้ำขอน
พูดอ่ะ
แม่งพ่อใหญ่
บ้านแล้ว
โอ้
นี่แหละหลุมดินน่ะ
ปาดพ่อใหญ่
เดี๋ยวไปต้มเลยครับมัน
ต้มส้มใส่ผักติ้ว
ต้มยำทำแกง
บุบเลย
อย่างตีเกียครับ ต้องเฮ็ดด้วยกินนะครับ
ต้มปลาเนาะพ่อใหญ่
ต้มปลาคอใส่พูดจะเป็นบังกันเลยครับ
โอ้ปลาขอนแปลวมาเนาะพ่อใหญ่แปลวปลาขอนมาแต่นาจ้ะ
นี่แหละครับปลาขอดอยู่นะโอ้แต่ผมก็เสียดายเด้ผมก็บ่อยากเอาเด้แต่ว่าขันบ่เอามันก็ต้องไปตายเพราะว่าน้ำหมดมันโดดขึ้นไปทางไห้ทางหน้าเด้ครับ
เฮ็ดจั่งใดกินพ่อใหญ่
มันเอาไปต้มเลยครับมันนี่
ต้มส้มใส่ผักติ้ว
ต้มยำทำแกง
จ้ะใส่ผักติ้วโอ้
ผักติ้วก็อยู่สวนตะไคร้ก็อยู่สวน เห็ดก็อยู่สวนนี่แหละครับเนี่ย อยู่กันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยไปครับ
<laughs> จ้ะ
หม้อเดือดหม้อฮ้อนต้องใส่บาตร
โอ้
โอ้ ต้มเลยครับ ต้มตัวน้อยมันก็บ่อิ่มต้มตัวใหญ่สิละ นี่อ่ะพี่น้องใส่เข้าไปห้อง
โอ้น่ามากินพี่น้อง บุบๆเลย เกลือเนาะพ่อใหญ่
เกียใส่สองกักเด้อ กักเดียวบ่พอดอกผมมึงแล้ว นี่คือชูรสก็บ่จำเป็นต้องใส่หลายปานใดหรอกครับเพราะว่า เนื้อปลานั่นยังมันก็ ออกมานัวอยู่แล้ว
ปลาธรรมชาติเนาะพ่อใหญ่เทิงเป็นปลาขอใหม่
ธรรมชาติตัวปลาอยู่หน้าไหม ปลาขวัญนี่ตั้งหากซ้ำบัดนี้ ฟ้าฝนบ่ตกจักเทื่อแล้วตายเบิด จะเป็นแนวใดดอก
ไปเอาบ่ทัน
น้ำปลาก็ใส่ลงไปกับใส่หมดขวดนี่ละพอดีเลย เนี่ย คือใส่ปลาแล้วเอางี้ตู้ก็ต้องใส่ลงไปครับบัดนี้
โอ้ยลืมเอาหอมกับอันนั้นมาใส่เนาะ
ปกติแล้วเขาเจ้าว่าเห็นน้อยกินอย่าไปค้นคักหลายเด้อ คนหลายเนื้อปลามันก็เละ ใส่แล้วก็เทียมรสจางเข้มยังว่ากันไม่อีกทีนึง
โอ้มันหยาบๆเลยพ่อใหญ่
ตะเว้นก็บ่เห็นจักเที่ยดอก ส่งสิออกส่งสิบ่ออก
อ้าว โอ้เป็นไดพ่อใหญ่
โอ้ บวงโป่งจะมาแสบกันเถอะ
แซ่บคักแล้วจ้ะ
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้สิล่ะครับเฮาไปหามาแล้วก็ ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละครับ
ต้มปลาเนาะพ่อใหญ่
ต้มปลาคอ
อันนี้แจ่วเคี่ยๆจ้ะแจ่วบักเขือเทศ
เคี่ยวเคี่ยเคี่ยเคี่ยวบักแซ่บๆ
ต้มปลาใส่ ผักติ้ว
ผักติ้ว มีผักติ้วใส่ผักติ้วตะกี้บ่มีผักติ้วก็บ่ได้ใส่แล้วสุดที่ไปซื้อกันจุกุดตลาดหนองแวงหมดเนาะ
หัวกะ อั่น มันหัวกะใหญ่เนาะพ่อใหญ่
แต่ว่าผมว่าผมจะเอามาปลูกอีกจักสามต้นอยู่เด้ผักติ้วนี่มันเป็นผักที่กินตลอดเด้ กินได้ทุกทุกหน้าทุกฤดูคันมันใหญ่แล้วเขาก็กินดอกใส่ต้มปลาหังคักอีกละ มาครับมามื้อนี้ก็ เชิญชวนสุผู้ทุกคนเด้อครับผมเป็นพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมากินข้าวกินน้ำกันจังซี่แหละชาวไร่ชาวนาเฮา ฮอดหน้าฤดูเดือนเก้าเดือนสิบฟ้าฝนบ่ตกปลาดุกปลาคอน้อยมันต้องขอนน้ำแจน้ำไห้น้ำนะ
ค่ะ
พ่อแม่เพิ่นก็พาหามาอยู่เมืองกินจังซี่ตะไดนั่นล่ะ คันเราบ่ไปเอา มันก็เต้นขึ้นไปตาย นกหนูก็ไปกินเบิด มา ก่อนกินข้าวกินน้ำก็ ไล่โควิดจักบังกันเลยครับโอ้ยบังแบบนี้นี่ ปวดจีฟ้ากัน มืดตึ๊บเข้ามาบัดนี้มืดซื่อๆแต่ว่าบ่ตกกันเป็นจังไดคือ
เทิงแดดเทิงบ่แดดเดะนี่ล่ะพ่อใหญ่
คือมันเข้ามาบ่ทันฮอดกันจังไดเมื่อคืนนี่ก็ฮ้องอยู่ดิ หึมหึมเรื่อยอยู่ มา บ่หลายอยาห่างใส่ยักบังกันเด้อพี่น้องก่อนกินข้าวกินน้ำก็ได้ กันกินหลายก็ บ่เฮ็ดเวียกเด้กินส่ำนี้ก็พอกินข้าวกินน้ำแซ่บก็เฮ็ดเวียกงานได้คือเก่าครับพี่น้อง <laughs> เมียนแท้เลยบาดเลย
ของแท้อยู่แม่นบ่พ่อใหญ่
ปืด สดน้ำลงคอบังกันเลยครับ แก้โควิดบังงี้พด เหี้ยโอ้ย มาเด้อ กาเอ้ยลุงนะพี่นะ ผม ทั้งพี่นางทั้งสุผู้สุคนแหละครับยัดได้ยัด ไม่กินเขาต้มปลาขวานน้ำกันแล้วเสียวเว้ย เจอแตะโควิดไปใส่ก็บ่ได้บ้านเฮาก็โอ้ยออกไปมามีสุบ้านพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็ดเด้อนี่เห็ด บ่มีเห็ดลิ้นจือเด้อเห็ดนางฟ้า ไปบำเพ็ญมาอยู่เขาเจ้าฟ้าเห็ดอันเห็ดเสียเห็ดมันนะเพิ่นแล้วให้เอามาปลูกไว้แล้วกินอยู่บ่เซาจักเที่ยบาดนี้
กินนำแหน่พ่อใหญ่แซ่บบ่
ทุกคนเด้อ เอาไว้สาว เอาเชียงหมูเขาก็มาเด้อทุกคนทุกคนนะครับเอ้ย ด้วยสันติภาพ ทางกงทางไกล มันโทนสุดใจพ่อน้อย อย่าลืมมาเด้อหรือว่าทุกคนเด้อครับ เจียสมปองเขาก็ทางผู้เจ็ดกะเป็นไหนเนาะครับ เยี่ยมยามถามข่าวอยู่เด้อทางโควิดทางทางผู้เป็นไหนเนาะครับกันว่างกันยังกะมาเล่นบ้านเล่นซ่องกะจังแวะมาเด้อครับแต่แกผมก็บ่ได้ว่าหยังดอกเด้อ ว่าช่วงนี้มันก็เป็นจังซี่แหละครับ ผู้ใดกะ ระวังตัวระวังตนอยู่ไผอยู่มันให้กันครับช่วงนี้ก็ได้ เสายามใดพุ่นละมันเป็นได้มันต้องเสาได้ล่ะ เจ้านำเข้าไป นี่ล่ะกินข้าวต้องมีแจ่วมีเจียงเสียพี่น้องเอ้ยมันยังแซ่บกว่ากินข้าว บางคนก็ว่ากินข้าวปั้นแตะข้าวเจ้ารอมาก็กินแตะข้าวนั่นแหล้ว
อืม มัน
ปีแรก ก็อยู่บักเขียก็เป็นเป็นพันธุ์ที่ปลูกก็ดอกแต่บัดนี้บักเขียกลายพันธุ์เด้อพี่น้อง จากน้อยใหญ่เป็นน้อยน้อยแต่ว่าคืนดีดีผมมักผมมักมันคืนเด้อบาด เนี่ย มันจะกินกับแจ่วกับเจียแซ่บ โอ้ยแจ่วครับ
อันนี้บ่ได้ปลูก อันนี้มันเหี้ย มันเกิดเอง
มาจากไหนวะเนี่ย
ก็เรากินยามนั้นยามนี้เราก็
อืม
ถิ้มในไปมันก็เกิด
<laughs> นี่แหละเขาเจ้าเอื้อนว่า บักเขียคืน คืนคืนลงไป สู่เจ้า
อืม
นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดกินใส่เด้อ
หัวปลา
ผู้ใดกินหัว
โอ้ย วันเบิดยามแล้วบ่เบิดเป็นจักเที่ย
บ้านนั้นดูพี่น้องก็สิลงเด้อบัดนี้มาบัดนี้ ก็ดอนดูก็เก่าแล้วแต่ว่ามัน มันอยาก มันจะเป็นบ้านไปเบิดเด้ครับบัดนี้
เปลี่ยนไปหลายอยู่เนาะพ่อใหญ่
เพราะนั้นเขาเจ้าแต่ว่า เปลี่ยนไปสิเนาะ นี่ล่ะมันก็แปลกๆคือกันล่ะ
อ้าวตัวปลาดุกน้อยอยู่ไสพ่อใหญ่
ปกติแล้วก็เบิ่งแล้วก็สิบ่ว่าเปลี่ยนปานใดดอก เพราะว่าคนมันก็คือ คือนกคือหนูคือปูคือปลา มันออกแม่แพร่ลูกเนาะ อยู่หม้องเดียว มันก็แย่กันก็ต้องไป อยู่มันกว้างมันยังไปตัวอันเดียวกันบ่ผิดดอก บัดนี้เอาไปมาสอดให้กันหมดเด้พี่น้องพี่น้องมาบ้านดอนดูบัดนี้อาจมันดอนดูได้สิว่าดีบัดนี้แต่ว่าไปดอนดูอยู่ กับบ้านดอนดูคือเก่าล่ะครับเพราะว่ามันมันสิเป็น เป็นเชื้อข่ายบ้านบ้านยาวลงไปคือเก่าล่ะ มันสิตกอยู่ดิกี่เด้ปลาดุกไหม
อืม เดี๋ยวอยู่ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งเอาไว้ตลาด โอ้ยปลาดุกใหม่เนาะพ่อใหญ่เนาะ อันนั้นก็
กำลังสิใหญ่บัดนี้ก็น้ำกันเบิด
ตัวนั้นก็ใหม่คือเก่านั่นตัวนั้น
นั่นตัวเก่าเด้
อืมเห็นผู้เฒ่าต้มใส่น้ำปลาแดกจ้ำเนาะ
น้ำปลาแดกบักพริกเขาเจ้าต้องหน่วยใหญ่ดิ บักพริกเบิ่นพริกสิได้ซุมื้อแต่เขาเจ้าต้ม
มันบ่มีไปหามาปลูกแล้วถามผู้ใดก็บ่มีคน
เบิดสูญพันธุ์แล้ว นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นว่าสูญพันธุ์ ตัวละห้าสิบบาทเขาเจ้ากล้าซื้อซุมื้อนี่ตอนเบิดมันสูญพันธุ์แล้วเพี้ยหมากมีราคาเพี้ย เนื้อสิงโคงปลูกน้ำตีนพ้นเนาะเอ้ย
หักโป๊ะเนาะ
หน่วยตั้งดินอยู่ บ่มีแล้วดิครับซุมื้อนี้
หักดังโป๊ะแล้วกินกับส้มปลาเนาะ
มันก็บ่เผ็ดหลายดิ
โอ้แซ่บ
เผ็ดเผ็ดแบบธรรมดาเด้พริกบ่นั่น
เผ็ดแซ่บ ไปเงินเขา
โอ้มาเด้อแม่เลี้ยงของเจ้าหญ้ามาพูดได้หญ้างามเลยบาดนี่ <laughs> นี่เขาได้แม่เด้อ
ต้มปลาต้มปลา
อืม ต้มปลาครับผม
ต้มปลาคอน ปลาคอนมากเหมือนเจ้านี่ละ
มันไม่กินมันให้มันเน่ากับมี กินปูกินปลาไว้จังซี่ละ คันผู้เฮ็ดเป็นนี่ ตัวนี้แล้วก็แซ่บบักคักเด้บัดนี้เนี่ย งั้นมันก็สิแหวงหากันตัว เอาปลาแดกปลาเดือดมากินเนี่ยส่วนตัว ผู้เฮ็ด นี่บ่ทันได้หัวได้อครับเปีย ตัวละคำใส่ซะดอก
โอ้ บ่สิพ่อใหญ่
บ่สีกดอก
ดูกบ่ปักแขวว่ะ อืม
เขียเตะเข้าไปเลย อืม บักพริกบักพายบักอีตอกบักอีตูเมื่อตะขอตะไคร้ตะไคร้ยังมีหมดเด้อครับพี่น้องเด้อ หน้าบ้านสวนของ ถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาเนี่ย หรือว่าผู้ใดก็สร้างทีมงานอบตมันนี่ขี่รถผ่านไปว่าโอ้เห็นว่าพริกอยากไปกินกับสมงัวสมหยังเนี่ย เอาเด้อครับผมอนุญาตเลยบ่ได้แพง สามารถไปกินเอาเลยครับ สมงัวหัวใหญ่ๆไปหอดบ้านก็ ซาบักพริกขาวหน่อยใส่นี่
โอ้ เป็นไดพ่อใหญ่มื้อนี้
อาแซ่บกันเด้พี่น้อง มันเป็นปลาไห้ปลานาของเขาดีเนี่ยมันบ่ได้เลี้ยงในหยังดีมันแซ่บเขาดีครับเนื้อปลามันสินัวดิ พิษกันบักคักเลย คนเฮาก็แซ่บอยู่ก็จริงล่ะ แซ่บก็คันอิ่มก็ต้องอิ่ม
โอ้ยแมงวัน
ก็ธรรมดาก็จะไปว่ากันจะไปจมแมงวันก็ได้ คันคนอยู่ใส่แมงวันก็อยู่หั่นล่ะ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเนาะอยู่เนาะกินแมงวันหรือว่าพวกมดพวกแมง เขาก็ต้องอาศัยคนกินคือกัน ที่เศษอาหารถิ่มไปถิ่มมาเขาก็กิน แต่เฮาจะไปโทษว่าโอ้แมงวันหลายแท้ โคตรพ่อโคตรแม่แมงวันนี่จะไปว่าเพราะว่าเขาเจ้าก็มานำกัน ถ้าบ่มีแนวอยู่แนวกินเขาก็บ่มาดอก
อืมอ่ะไปไปฝากน้องไว้นี่เฮาบัดกินข้าวอิ่มแล้วจ้า แซ่บเนาะพ่อใหญ่
ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับอู้ กินข้าวกินแซ่บเด้อครับ ถ้ามันบ่แซ่บเลยเต็กน้ำยาเอาไปโลด ไหลเข้าไปไปผู้ละบังกัน ใส่เข้าไปนี่ดึงกันออกหมดแล้วบัดนี้ นี่ครับ การหาอยู่หากินใน ถิ่นฐานบ้านเกิดของเฮาก็หาอยู่หากินแบบ ธรรมชาติของพ่อแม่พี่น้องคันฟ้าฝนตก เขาก็ไปเตะกบไต่เขียดเป็นธรรมดานี่แหละครับวันนี้ก็เขาสิไปไหนมาตอนใดก็ จังคอยติดตามกันต่อไปเด้อครับมื้อนี้กินข้าวกินน้ำมื้อแล้วก็สิไปทำการทำงานมื้อใดก็ จังว่ากันอีกทีนึงสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์กะ ให้มีความสุขความเย็นกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ จะไปเช็คกันหมดหยังกระดอกกระเดียเลี้ยงมันสิบ่เป็นเลี้ยง สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ